สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ สาม นะคะ เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งนะคะ สูตรนี้เนาะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆก็ยินดีด้วยนะคะ มาสรุปผลคร่าวๆกันก่อนนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนะคะ สะออนให้ เด่นไปที่ เก้า กับ ห้า นะคะ เก้า กับ ห้า นะคะ ตัวนี้ มา เก้า นะคะ ห้า นี่หลุดไปนะคะ แล้วก็วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ เก้า นะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ ก็ เข้า เก้าเจ็ด นะคะ เจ็ดเก้า นี่มาใน เลขล่างชุด หก ตัวนะคะ มาในตัวที่สะโอนเน้นให้ด้วยนะคะ มาในตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ บางพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะ เห็นพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะคะ ว่ามีโชคมีลาภเนาะ ในเลขล่างชุด หก ตัวนะคะ ในงวดที่ผ่านมาก็ยินดีด้วยนะคะ วิ่งรูด เก้า นะคะ เข้า เจ็ดเก้า แล้วก็เข้า เก้าสี่ นะคะ เก้าสี่ นี่มาตรงๆเลยนะคะ พี่ๆ ในสายรูดวิ่งมาในเลขล่างนะคะ ชุด สี่ ตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครมีโชคมีลาภในงวดที่ผ่านมานะคะ วันที่หนึ่งเนาะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ เดือนแปดก็เฮงๆปังๆเลยนะคะ วิ่งรูดที่เก้าก็เข้า เก้าสี่ นะคะ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็เข้า เจ็ดเก้า นะคะ เจ็ดเก้า นี่เน้นให้นะคะ ตารางก็เข้า เก้า กับ แปด นะคะ พี่ๆ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางเนาะ ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สำหรับวันที่สามนะคะ ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สะโอนก็มีคำเตือน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าสะโอนก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาในตัวไหน คำนวณไปตามสูตรนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยจับไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับในวันนี้นะคะ มาดูตารางกันก่อนนะคะ ในตารางวันนี้ก็จะมี เจ็ด ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่งนะคะ สำหรับตารางนะคะตารางในวันนี้นะคะ ในตัวที่ สาวโอนชอบนะคะในวันนี้ชอบหนึ่งนะคะหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สามนะคะถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะวันนี้เนาะ ในตัวเด่นนะคะเด่นที่หนึ่ง แล้วก็สาม วิ่งรูดเม็ดเดียววันนี้นะคะวิ่งรูดเม็ดเดียว สอนให้วิ่งรูดที่ สามนะคะวันนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบสามนะคะแนะนำเอาหนึ่งไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ระหว่างสามกับหนึ่งนี่สาวโอนชอบพอๆกันนะคะแต่เลือกสามมาเป็น สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะหนึ่งก็ชอบนะคะ ถ้าใครชื่นชอบตัวไหนก็สามารถ นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะไม่ตามสาวโอนก็ได้นะคะเอาหนึ่งไปรูดวิ่งแทนสามก็ได้เนาะ วันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะคะขอให้ตัววิ่งรูดเข้านะคะวันนี้เนาะ ขอให้เดินดีนะคะขอให้เดินดีเหมือนงวดที่แล้วนะคะ สำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้นะคะเป็นความชอบ ส่วนตัวนะคะย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ สำหรับตัวที่สาวโอนชอบในวันนี้นะคะคู่แรกก็จะเป็น ตัวเด่นคู่กันนะคะสามหนึ่ง สามเก้า สามสี่ สามแปด สามศูนย์นะคะสำหรับตัวที่สาวโอนชอบนะคะขอเพิ่มอีกตัวนะคะ สามหก ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะกันลืมเนาะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะก็รอชุดโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ สำหรับตารางก็ฝากจับคู่กันด้วยนะคะพี่ๆเนาะก็ฝากตามในตารางด้วยนะคะถ้าใครไม่ชอบ สายวิ่งรูดก็จับวินวินในตารางได้นะคะวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะคะก่อนออกไปนะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะแอดจะได้มีกำลังแรงใจนะคะมานำเสนอแนวทาง ตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ